สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง ที่เขาเรียกว่า เจ็ด ระดับสู่อิสรภาพทางการเงินกันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็จะมาลองดูกันว่าเออแนวคิดนี้มันช่วยให้เราเข้าใจว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน แล้วต้องทำอะไรต่อได้บ้างเพื่ออนาคตทางการเงินที่เราตั้งใจไว้นะครับ
ค่ะ
เนื้อหาก็มาจากบทความหนึ่งที่อธิบาย เจ็ด ขั้นตอนนี้ไว้
อืม
เคยสงสัยไหมครับว่าไอ้อิสรภาพทางการเงินเนี่ย มันมีกี่ขั้นกันแน่ แล้วแต่ละขั้นมันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ คือแนวคิด เจ็ด ระดับเนี่ย มันเหมือนเป็นแผนที่ส่วนตัวเลยนะคะ ช่วยเห็นภาพชัดเจนว่าสถานการณ์การเงินเราอยู่ตรงไหน แล้วขั้นต่อไปคืออะไร
ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นเรื่องของการเดินทางแล้วก็เอ่อการพัฒนาความคิดทางการเงินเราด้วยค่ะ
อ๋อ น่าสนใจครับ งั้นมาเริ่มกันที่ระดับแรกเลยไหมครับ ระดับหนึ่งการพึ่งพา
ได้ค่ะ
อันนี้คือเอ่อสถานการณ์ที่รายจ่ายมันสูงกว่ารายได้ไปแล้ว
ใช่ค่ะ จุดนี้คือต้องเรียกว่ายังพึ่งพิงคนอื่น หรือว่าสถานการณ์การเงินยังติดลบอยู่
ครับ แล้วเราต้องทำยังไงบ้างครับในระดับนี้
สิ่งสำคัญเลยก็คือต้องกล้าดูความจริงก่อนค่ะ เริ่มจากเช็คข้อมูลพื้นฐาน เช่น เครดิตบูโร ดูพวกบัญชีธนาคารเรารายการเดินบัญชีต่างๆ
ครับผม
รวบรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วก็ดูว่าทรัพย์สินหนี้สินเรามีเท่าไหร่ คือต้องเห็นภาพรวมก่อน
แล้วก็ต้องเริ่มหาความรู้ทางการเงินด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้เลย ต้องเริ่มศึกษาอย่างจริงจังเพื่อหาทางออกค่ะ
โอเคครับ งั้นก้าวขึ้นมาหน่อย ที่ระดับ สอง การพึ่งพาตนเอง
ค่ะ ระดับนี้ดีขึ้นมาหน่อย
คือเราเริ่มยืนได้ด้วยขาตัวเอง จ่ายบิลต่างๆ ได้ครบ แต่ก็ยังแบบว่าเดือนชนเดือนอยู่
ใช่ค่ะ หรืออาจจะมีเหลือเก็บบ้างนิดหน่อย แต่ยังไม่มากพอจะรู้สึกมั่นคงจริงๆ
ครับ
เป็นช่วงที่เราเริ่มต้องจัดการการเงินตัวเองจริง ๆ จังๆ แล้วค่ะ เริ่มมองหาความคุ้มค่า ลดอะไรที่ไม่จำเป็นจริง
พวกค่ากาแฟ ค่าเดินทางเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่รวมกันแล้วเยอะอะไรแบบนี้ไหมครับ
ๆ จริงจัง
ครับผม พอมาถึงระดับ สาม ความมั่นคง อันนี้เป็นไงครับ
ๆ อ่า ระดับ สาม ความมั่นคง นี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ เพราะเราหลุดจากวงจรเดือนชนเดือนได้แล้ว
อืม
หัวใจหลักของระดับนี้คือการสร้างเงินออมฉุกเฉินค่ะ ให้ได้อย่างน้อยหนึ่งเท่าของรายจ่ายจำเป็นต่อเดือน
หนึ่งเท่าของรายจ่ายจำเป็น
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก เพราะมันสร้างความรู้สึกมั่นคงทางใจครั้งแรกเลยนะทำให้เรารับมือเหตุไม่คาดฝันได้โดยไม่กระทบแผนระยะยาว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
แล้วช่วงนี้ล่ะค่ะ ที่เหมาะจะเริ่มศึกษาเรื่องการลงทุน เพื่อเตรียมตัวให้เงินงอกเงยในขั้นต่อไป
ครับ ต่อไปก็ระดับ สี่ ความปลอดภัย
ค่ะ ระดับ สี่ ความปลอดภัย อันนี้คือชีวิตเริ่มมั่นคงขึ้นไปอีกขั้นละ
ครับ
เราควรจะปลอดหนี้บริโภคหรือหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้แล้วนะคะ
อ๋อ พวกบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ค่ะ ส่วนหนี้ดีอย่างหนี้บ้านที่ผ่อนอยู่ หรือหนี้ลงทุนก็อาจจะยังจัดการต่อไปได้
ครับ แล้วเรื่องเงินออมล่ะครับ
ที่สำคัญเลยคือ มีเงินออมสำรองเลี้ยงชีพ ครอบคลุมค่าใช้จ่ายประมาณ สามถึงหก เดือนค่ะ
สามถึงหก เดือน
ค่ะ จุดนี้เองที่เราเปลี่ยนจากการตั้งรับมาเป็นการรุก คือเริ่มให้เงินทำงานอย่างจริงจัง ผ่านการลงทุนต่าง
เช่นพวกหุ้น กองทุน อสังหา
ๆ ใช่ค่ะ หรืออาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ได้ แต่ต้องย้ำนะคะว่า วินัยกับความสม่ำเสมอเนี่ย คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ
จริงครับ การลงทุนระยะยาวนี่วินัยสำคัญจริงๆ
ค่ะ
ฟังดูเป็นจุดที่เริ่มเห็นแสงสว่างชัดเจนขึ้นนะครับ พอเรามีทั้งเงินสำรองและความปลอดภัยแล้ว ระดับ ห้า ที่เรียกว่าความยืดหยุ่นนี้มันเป็นยังไงต่อครับ
ระดับ ห้า ความยืดหยุ่นนี่คือผลจากการลงทุนในระดับ สี่ เริ่มเห็นผลค่ะ
อ๋อครับ
เงินลงทุนเราเริ่มสร้างรายได้ หรือผลตอบแทนมากพอ ที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายจำเป็นส่วนใหญ่ หรืออาจจะทั้งหมดได้เลย
โหดีจังครับ
ค่ะ บวกกับเรามีเงินออมที่แบบว่าใช้ชีวิตอยู่ได้เป็นปีหรือ สอง ปีโดยไม่ต้องทำงานประจำ
ครับผม
ตรงนี้จะเริ่มรู้สึกถึงคำว่าอิสระมากขึ้น อาจจะลองพักงานสั้นๆ ไปเที่ยวไปทำกิจกรรมที่อยากทำ หรือทำอะไรเพื่อสังคมโดยไม่ต้องกังวลเรื่องรายได้เท่าเดิมแล้วค่ะ
โอ้โห พอถึงระดับ หก อิสรภาพทางการเงิน นี่คือเป้าหมายที่หลายคนฝันถึงเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ระดับ หก คือจุดที่เราสามารถเกษียณได้จริงๆ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม
เกษียณได้เลย
ค่ะ คือผลตอบแทนจากการลงทุนทั้งหมดสามารถเลี้ยงดูชีวิตเราไปได้ตลอด โดยไม่ต้องทำงานประจำเพื่อเงินอีกต่อไปแล้ว
ครับ แต่จำนวนเงินก็คงต่างกันไปในแต่ละคน
แน่นอนค่ะ ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ที่ต้องการเลย แต่แก่นแท้คือการมีอิสระเต็มที่ในการเลือกใช้ชีวิตและเวลาของตัวเองค่ะ
สุดยอดเลยครับ แล้วระดับสุดท้ายล่ะครับ ระดับ เจ็ด ความอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน มันต่างจากอิสรภาพยังไงครับ มันเหนือกว่าไปอีกขั้น
ระดับ เจ็ด ความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินก็คือเรามีเงินมากกว่าความต้องการพื้นฐาน แล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่อยากได้ไปแล้วค่ะ
อ๋อ คือมีเหลือเฟือ
ใช่ค่ะ ใช้ชีวิตได้สบายใจเต็มที่ อยากทำอะไรก็ได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน แต่สิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ ของระดับนี้ไม่ใช่แค่การมีเยอะนะคะ แต่คือการแบ่งปันค่ะ
การแบ่งปัน
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เวลาทำงานอาสาสมัคร บริจาค หรือแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ให้คนอื่น
ครับ
การแบ่งปันนี่แหละค่ะ ที่หลายคนในระดับนี้บอกว่ามันเป็นความสุขและความหมายที่แท้จริงของชีวิต
น่าคิดนะครับ
สิ่งที่น่าสนใจตลอดการเดินทาง เจ็ด ระดับนี้ คือมันไม่ใช่แค่การสะสมเงินนะคะ แต่มันคือการเติบโตทางความคิดทางวินัย
ครับ
จากช่วงแรกที่โฟกัสแค่การเอาตัวรอด ก็ค่อยๆ พัฒนาไปสู่การสร้างความมั่นคง ความยืดหยุ่น จนถึงอิสรภาพแล้วก็ความสามารถในการเผื่อแผ่ให้คนอื่น แต่ละขั้นมันคือฐานของขั้นต่อไปค่ะ
ภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับ เหมือนเราเห็นแผนที่การเดินทางทางการเงินเลย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่อาจจะยังต้องพึ่งพิง ไปสู่การยืนด้วยตัวเอง สร้างเกราะป้องกัน จนมีอิสระเต็มที่ แล้วก็เหลือพอที่จะแบ่งปันได้
ค่ะ
งั้นแนวคิด เจ็ด ระดับนี้ก็เหมือนเป็นกรอบให้เราได้ทบทวนตัวเองอะนะครับว่า เออ ตอนนี้เราอยู่ประมาณไหน แล้วก้าวต่อไปควรจะโฟกัสเรื่องอะไร
ถูกต้องเลยค่ะ และเมื่อการเงินอาจจะไม่ใช่ข้อจำกัดหลักในชีวิตแล้ว คำถามที่น่าสนใจที่บทความนี้ทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อก็คือ
ครับ
อะไรคือความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริงในมุมมองของเราเอง มันคือการมีทรัพย์สินมากมายพอแล้ว หรือมันคือความสุข ความหมายจากการได้แบ่งปัน สร้างคุณค่าให้โลก อย่างที่ระดับสุดท้ายชี้ชวนไว้คะ
เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับทำให้เห็นภาพเส้นทางนี้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ
ยินดีค่ะ
วันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ